กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ น้องสันติ <laughs> มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
กราบสบายดีแล้วก็กราบสวัสดี FC เบิดสู่สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดยังบ่ทันได้ออก พากันขนดินมาใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าบ้านเฮา ทางหลังบ้านก็ขุดเรียบร้อย เกียมแต่เทปูนมื้อนี้ มื้อนี้เฮาว่าสิได้เทปูนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติชวนอยู่ ถ้าแม่เพิ่นก็อยากเฮ็ดนำ เฮาสิให้เพิ่นเป็นตากล้องให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิชวนสองคนกับน้องสันติ ให้เฒ่าแม่เป็นตากล้องให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปเฮ็ดกับอันเวียกกับน้องสันติก่อน
สันติเป็นผู้สวน
เห็นอยู่
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเบิดสุผู้สุคนครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดียามเช้าๆ
สวนซอยน้องบ่าวต่าย สันติเป็นผู้ยู้ อยากให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง อยากให้แล้วก็เลยเฮ็ดซอยกัน เพื่อสิมีสีมีสันตื่มใจ เพื่อสิให้งามตาพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้ามาก็แม่พาบ่าวสันติสวน บ่าวต่ายไปบ้านป่า ขุดคานหลังตะไคร้แล้ว แล้วก็พากันมาสวนดินใส่ข้างหน้า เพราะว่าเพิ่นสิเทปูนเทคานขึ้นอีก ให้สูง บ่าวต่ายเมือบ้านป่าแม่พาสันติสวนน้องวิว มื้อนี้น้องวิวไปส่งข้าวพ่ออยู่นา น้องวิวมาเพิ่นก็สิสวนคือกันเลยพี่น้อง เฮาก็บ่ได้อยู่ลาดอก คำว่าเพิ่นไปบ้านป่าก็พาลูก พาลูกๆ ชวนไป ถ้าเพิ่นมาแล้วพาถอกคาน เทคานเทปูนใส่ ปูพื้น บ่าวสันติ สวนแห้งไรสันติ ดินก็ยังบ่ทันได้ซื้อมาถม แต่ว่าเอาดินซื้อแต่เอาไปใส่เฮือนหลังในไปเลยพี่น้อง
เฮ็ดเอาเองพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อลดค่าใช้จ่ายคือว่านะ
แม่น สิจ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดซอยก็บ่มีเงินพี่น้อง ต้องได้เฮ็ดเอาเอง ประหยัด
ครับ ก็บ่หลาย ก็เฮ็ดเอาเองนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำใดก็เฮ็ด
ค่อยทำไป เพื่อสิแล้วก็บ่ง่ายพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่เป็นตากล้องให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมเฒ่าแม่ก็บ่ทันได้เคยนะ บ่ทันได้เคยเป็นตากล้อง บ่าวต่ายก็จะสวนซอยน้อง เฮ็ดซอยน้อง แล้วก็เลยให้แม่เป็นตากล้องให้ บ่าวสันติสวน
เอ้า ฝรั่ง เอามาอัน น้ำ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันจะไป อยู่ดีๆ อยู่ซื่อๆ
ถอกยับไปอีกหำ เออ ถอกอัน ถอกไปสิแล้วก็ถอกยับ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 ไปนำลูก <coughs> ถอกย้ายขึ้นหลังพุ้น ย้ายไปตามประตูพุ้น เธอน้องวิว น้องวิวก็มาเลยแต่ส่งข้าวพี่น้อง เขามาสวนซอยนะบ่าว
สวัสดีป้าลุง
น้องวิวสิเป็นคนอยู่ น้องสันติกับบ่าวต่ายสิเป็นคนสวน
น้องบิวกับน้องสันติกำลังสวนพ่อพี่น้องเอ้ย เอาขุด
ดินก็แข็ง
เอาละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ เฮาสิได้ลาก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีป้าลุง
ปิด